สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนเนื้อมันและเนื้อไหมกับทางเพจ taoru4you วันนี้หนูมาพร้อมกับผ้าเช็ดตัวระดับ high-end ลายวาฟเฟิลนะคะ ด้วยเทคโนโลยีการถักทอสี่เหลี่ยมน่ารักน่ารักสลับคลื่นแบบสามมิติลายวาฟเฟิลมีคุณสมบัติที่หนานุ่ม ซับน้ำได้ดี และยังแห้งไวไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรค อันเป็นสาเหตุของกลิ่นอับด้วยนะคะ มาด้วยนวัตกรรมถักทอด้วยผ้าโพลีเอสเตอร์ และโพลีเอไมด์ที่ให้ความคงทนเป็นอย่างดียิ่งซักยิ่งนุ่ม น้ำหนักพอดี 420 กรัม กว้างถึง 70 ยาวถึง 140 เซนติเมตร มีสีสีให้เลือก สีขาว สีชมพู สีฟ้า และสีเบจนะคะ ราคาเพียง 299 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนเรามีโปรโมชั่นดีๆ ซื้อ 2 ผืน ลดทันทีเหลือ 290 บาท ส่งฟรี ของมีจำนวนจำกัด รีบทักเข้ามาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย